ภาษิตที่ว่าเขาไม่เรียกอย่าขานเขาไม่วานอย่าช่วยควรจะได้ใช้ให้น้อยที่สุดเพราะสุภาษิตข้อนี้ใช้เตือนใจในกรณีที่คนชอบสอดธุรกิจของคนอื่นไม่เข้าเรื่องเข้าราวเท่านั้น มาต่อกันเรื่องของการฝึกเพื่อเป็นอัตถจารีนะครับการช่วยเหลือคนอื่นตามหลักครองใจคนนี้บางท่านรู้สึกระอาใจเพราะคิดว่าเราจะต้องเสียเวลาไปช่วยคนอื่นหรือจะต้องทิ้งงานของตนเสียก่อนจึงจะช่วยเขาได้ข้อนั้นก็เป็นความจริงแต่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าบางท่านอาจคิดมากไปก็ได้เพราะการช่วยเหลือที่เป็นอัตถจริยานั้นส่วนมากเราทำขึ้นจากงานประจำของเรานั่นเองไม่ต้องเปลืองแรงเปลืองเวลาอะไรมากมายนักยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านทำราชการอยู่ในหน้าที่เสนอหนังสือผู้บังคับบัญชา น่าจะเป็นหน้าที่แบบเสมียนอะไรเงี้ยเนาะ เมื่อได้เห็นหนังสือที่คนอื่นเขาเสนอมาวรรณยุกต์เอกโทตกไปบ้างทำให้ความเสียแทนที่จะปล่อยขึ้นไปให้ผู้ใหญ่ได้ตำหนิเจ้าของเรื่องก็ควักปากกาเติมสระให้ถูกต้องการเติมสระเพียงอันเดียวไม่เสียงานอะไรเลยเสียทรัพย์เพียงหมึกนิดเดียวเสียเวลาไม่ถึงหนึ่งในร้อยของวินาทีแต่ก็ได้ทำประโยชน์แก่คนอื่นอย่างมหาศาลนี่เป็นตัวอย่างเราเดินไปธุระไหนๆผ่านตามบ้านพบผ้าที่เขาตากไว้ตกลงคลุกกับฝุ่นช่วยบอกเจ้าของบ้านให้เก็บหรือเก็บขึ้นพาดไว้ให้พบเด็กเล็กเล่นใกล้บ่อหรือที่เป็นอันตรายก็ช่วยห้ามช่วยเตือนไม่ว่าจะเป็นลูกใครหลานใครเหล่านี้เป็นตัวอย่างของการบำเพ็ญประโยชน์ขยายขึ้นไปถึงเรื่องการเจ็บการตายการแต่งงานบวชหน้าขึ้นบ้านใหม่และอื่นๆซึ่งเป็นกิจธุระของเพื่อนฝูงหรือเพื่อนบ้านเราไม่นิ่งดูดายแต่เอาเป็นธุระช่วยเหลือตามควรแก่กำลังนับเข้าในอัตถจริยานี้ด้วยแต่การบำเพ็ญตนเป็นอัตถจารีนั้นเราควรจะเริ่มสนใจกับการช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ติดเป็นนิสัยโดยเฉพาะเด็กๆควรจะได้ฝึกนิสัยในเรื่องเหล่านี้ไว้เช่นเห็นเศษแก้วหรือน้ำหรือของแหลมคมตกอยู่ตามพื้นอาจเป็นอันตรายแก่คนอื่นก็ให้เก็บเวียงไปเสียให้พ้นเขตที่จะเป็นอันตรายเลื่อนขวดน้ำส้มน้ำปลาให้เพื่อนร่วมโต๊ะในเวลารับประทานอาหารแทนที่จะก้มหน้าก้มตากินคนเดียวลุกให้ที่นั่งแก่คนอื่นในรถโดยสารเก็บของตกส่งให้เจ้าของเช่นนี้เป็นต้น ภาษิตที่ว่าเขาไม่เรียกอย่าขานเขาไม่วานอย่าช่วยควรจะได้ใช้ให้น้อยที่สุดเพราะสุภาษิตข้อนี้ใช้เตือนใจในกรณีที่คนชอบสอดธุรกิจของคนอื่นไม่เข้าเรื่องเข้าราวเท่านั้นพวกชอบเสือกนั่นเองเนาะที่เขาบอกว่าเขาไม่เรียกอย่าขานเขาไม่วานอย่าช่วยเนี่ยนะก็คือไว้ใช้กับคนชอบเสือกแต่คนโดยปกติทั่วไปเนี่ยไม่ควรใช้สิ่งนี้นะครับที่มุ่งประโยชน์สร้างประโยชน์เนี่ยนะ ไม่ใช่เป็นข้อสอนใจที่ใช้ได้ผลเสมอไปขอให้คิดดูว่าถ้าสมมติว่าคนเราถือสุภาษิตข้อนี้ไปเสียทุกอย่างคือต้องให้เขาวานจึงจะช่วยเราทุกคนคงโตมาไม่ได้ป่านนี้ตายกันเรียบตั้งแต่วันเกิดแล้วได้มีบางท่านอ้างถึงพระพุทธองค์ว่าเมื่อตรัสรู้แล้วต้องให้พระพรหมหรือท้าวสหัสบดีพรหมมาอารัธนาเสียก่อนจึงจะได้เริ่มเทศโปรดสัตว์แสดงว่าพระองค์ถือภาษิตไม่เรียกก็ไม่ขานไม่วานก็ไม่ช่วยความจริงไม่ใช่อย่างนั้นที่ตำนานแสดงว่ามีพระพรหมมาอารัธนาให้เทศโปรดสัตว์นั้นเป็นการแสดงทางบุคลาธิสถานบุคลาธิฐานก็คือการ ทำให้สิ่งที่ไม่ใช่คนนะกระทำการอย่างคนนะความรักความอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นตัวแทนเป็นบุคลาธิสถานไป ความโกรธก็แทนเป็นไฟหรืออะไรอย่างนั้นนะครับเนี่ยเออไม่ใช่สิความโกรธแทนเป็นไฟนั่นคือเขาเรียกว่าอุปมาอุปไมยบุคลาธิฐานคือ คือสิ่งที่ไม่ใช่คนน่ะทำการอย่างคนน่ะนะครับไปทำเข้าใจเพิ่มไว้แล้วกันเนาะความจริงพระพรหมก็คือพระเมตตากรุณาในพระทัยของพระองค์นั่นเองเมตตากรุณานั้นทางศาสนาเรียกว่าพรหมวิหารพระอินทร์พระพรหมที่ไหนจะมารู้ดีเกินพระพุทธเจ้าได้มีท่านผู้รับอบรมศีลธรรมทางวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุสื่อสารประจำวันพุธซึ่งข้าพเจ้าเป็นผู้อบรมถามปัญหามาข้อหนึ่งคล้ายกับเรื่องนี้เหมือนกันคือถามว่าเวลาพระจะเทศหรือจะสวดมนต์จะให้ศีลต้องให้คนนิมนต์เสียก่อนจึงจะทำให้หรือแม้นิมนต์ไปถึงบ้านงานแล้วจะเทศจะสวดยังต้องให้คนอาราธนาอีกวิธีการเช่นนี้มิเป็นการถือภาษิตที่ข้าพเจ้ายกมาแล้วอย่างนั้นหรือและถามเชิงออกความเห็นว่าการที่พระนิยมใช้พิธีอย่างนี้ทำให้เสียหลักการช่วยเหลือกันถ้าจะเลิกเสียจะเป็นการดีหรือไม่คำถามเช่นนี้เป็นเรื่องน่าคิดอยู่เหมือนกันข้าพเจ้าได้ตอบทางวิทยุกระจายเสียงไปแล้วถ้าเราพิจารณาถึงการประกาศพุทธศาสนาของพุทธองค์และพระสาวกในครั้งพุทธกาลก็น่าจะเห็นจริงตามความเห็นของท่านผู้ถามคือท่านจาริกไปเทศนาสั่งสอนแม้ในท้องที่ธุรกันดารต่างๆการนิมนต์ดูเหมือนจะใช้เฉพาะการรับภัตตาหารเป็นพื้นนอกนั้นก็เป็นกิจการใหญ่ๆหรือเป็นบางเรื่องบางงานเช่นนิมนต์ให้อยู่จำพรรษาหรือนิมนต์จาริกไปทางเมืองโน้นเมืองนี้เป็นต้นส่วนการอาราธนาก่อนเทศดูเหมือนจะไม่มีถ้าท่านในยุคนั้นคอยแต่ให้คนนิมนต์เสียก่อนจึงจะเทศโปรดคนก็คงรู้จักพุทธศาสนาน้อยกว่านี้มากทุกวันนี้เห็นจะเนื่องจากพระท่านเห็นว่าพระพุทธศาสนามีคนรู้จักกันดีแล้วการโฆษณาย่อมจำเป็นสำหรับสินค้าผลิตใหม่และสำหรับสินค้าที่จะเสื่อมความนิยมเท่านั้นของที่มีชื่อเสียงจนเป็นที่นิยมอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องโฆษณาเช่นอย่างพระพุทธศาสนาของเรานี้ว่าอย่างนี้ก็น่าฟังอีกเหมือนกันสำหรับข้าพเจ้าเห็นว่าน่าจะได้มีทั้งสองวิธีคือพระคิดไปจาริกไปเทศนาโปรดเองก็ควรจะมีแทนที่จะใช้วิธีคอยให้ชาวบ้านคิดอยากฟังเทศและมานิมนต์ไปทั้งจัดรถจัดเรือรับส่งให้สมเกียรติจึงจะไปเทศแต่การนิมนต์ก็ไม่ควรจะเลิกเพราะเป็นการพเดียงให้พระท่านทราบว่าชาวบ้านมีความประสงค์อย่างนั้นอย่างนั้นพเดียงคือการแจ้งให้ทราบนะพระท่านจะได้จัดการถูกเป็นการประสานงานกันทั้งชาวบ้านชาววัดจะได้ไม่ผิดกาลเทศะถ้าสมมุติว่าเราเลิกวิธีนิมนต์เสียให้พระท่านเที่ยวไปเทศนาหาสวดเองก็คงจะยุ่งพอดูเหมือนกันบางทีเราไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาเลยเกิดจะมีพระถือตาลปัตรมาที่บ้านเป็นแถวๆแล้วมานั่งสวดมนต์ให้วันนี้พระวัดนี้สวดแล้ววัดโน้นเกิดจะคิดว่าบ้านเรายังไม่มีพระมาสวดให้ก็มาสวดให้อีกวันก็สวดสองวันก็สวดนึกดูแล้วกันมันคงจะฉุกเฉินบ่อยๆท่านว่ามาสวดมนต์ก็ดีไปถ้าเกิดสวดมาติกาบางสกุลเข้าให้ด้วยเห็นจะไม่สนุกแน่คิดคิดแล้วคงวิธีนิมนต์ไว้ก็ดีเหมือนกันสบายใจทั้งสองฝ่ายส่วนการอาราธนานั้นเป็นเพียงบอกพระว่าสาธุชนพร้อมแล้วที่จะฟังเทศน์พระท่านจะได้เริ่มทำให้งานมีจังหวะมีระเบียบดีดีกว่าทำอะไรไม่มีจังหวะนึกอยากพูดเมื่อไรก็พูดพูดปากเปล่ายังไม่พอบางทียังตั้งเครื่องขยายเสียงพูดดังลั่นไปทั่วบ้านชาวบ้านชาวเมืองเขาจะหลับจะนอนก็พลอยเป็นทุกข์ให้ศีลให้พรไปตามๆกันในนี้อันนี้น่าจะประชดนะชาวบ้านชาวเมือง เป็นทุกข์เนี่ยนะให้ศีลให้พรไปตามกันถ้าเกิดว่าเขาจะหลับแล้วเราดันไปเทศอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับก็เอ่อเป็นการขยายความเนาะว่าวิธี การทำให้เป็นอัตถจริยาคืออะไรอ่าอัตถจารีคืออะไรนะครับเท่าที่อ่านแล้วเนี่ยก็คือ เห็นอะไรที่เป็นประโยชน์สามารถทำได้ก็ทำซะก่อนไม่ต้องรอให้ใครมาบอกประมาณนั้นนะครับอ่ะก็คิดว่าน่าจะชอบกันนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่เรียบง่ายเนาะเราก็ถูกปลูกฝังกันมาลักษณะแบบนี้อยู่กันเป็นปกติอยู่แล้วเนาะก็ก็ ก็ทำเถอะนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะก็ทำเถอะนะครับ อี พี หน้านะจะเป็นบทที่แปดแล้วนะครับเรื่องของเอ่อตัวสุดท้ายนะหลักธรรมข้อสุดท้ายในสังคหวัตถุสี่ก็คือสัมมานัตตตาสัมมาก็คือสมกันนัตตตาก็คือมันมาจากคำว่าอัตตานะก็คือสมกันโดยโดยโดยตัววางตัวเสมออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ